สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ Aprilia นะครับซึ่งเราจะมาทดสอบเจ้า Tuareg 660 กันนะครับผมนี่เราเป็นรถ Adventure ขนาดกลาง ความรู้สึกและ feeling จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอดูกันครับไปเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
สำหรับเครื่องยนต์ของ Aprilia Tuareg นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เดียวกับ RS 660 และ Tuono 660 นั่นเองนะครับนั่นก็คือเครื่องยนต์ 659 cc มีแรงม้าอยู่ที่ 80 แรงม้าที่รอบ 9,250 รอบต่อนาที แรงบิดจะอยู่ที่ 70 นิวตันเมตรที่รอบ 6,500 รอบต่อนาที ซึ่งแรงม้าและแรงบิดเนี่ยจะลดหลั่นตามกันมานะครับจากที่เป็นตัวสปอร์ตและตัว Naked Bike นะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยเป็นรถสายลุยนะครับจะเน้นให้มี torque เยอะกว่านั่นเอง ตัวเครื่องยนต์ยังมาพร้อมกับระบบ Aprilia Traction Control นะครับ Cruise Control Engine Brake Aprilia Engine Map โหมดการขับขี่มี 4 โหมดด้วยกันนะครับ ในส่วนของโหมด Explorer นะครับ ABS สามารถปิดการทำงานได้นะครับ เมื่อเปิดโหมด Explorer เนี่ยล้อหลังจะหยุดการทำงานของ ABS และเราสามารถปิดล้อหน้าเพิ่มเติมได้ด้วย ในส่วนของ Quick Shifter นะครับผมทางค่ายบอกว่าจะเป็นออปชั่นเสริมนะครับที่ให้ลูกค้าต้องเลือกซื้อเองนะครับ ช่วงล่างของตัวรถเนี่ยมาพร้อมกับโช้คหน้าแบบ Upside Down จาก KYB หรือ Kayaba นะครับที่มีแกนอยู่ที่ 43 มิลลิเมตรนะครับโช้คหน้าและโช้คหลังนะครับผมสามารถปรับได้แบบ full adjust เลยครับผมก็คือปรับได้ทุกอย่างเลย ล้อหน้าเป็นล้อ 21 นิ้วนะครับใช้ยาง 90/90 ล้อหลังนะครับเป็นล้อ 18 นิ้วใช้ยาง 150/70 ล้อหน้าหลังเป็นล้อแบบซี่ลวดนั่นเอง ในส่วนของระบบเบรกเนี่ยปั๊มล่างนะครับใช้ของ Brembo ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับปั๊มหน้าเนี่ยเป็นปั๊มแบบ 4 pot เบรกแบบเบรกคู่นะครับขนาดจานดิสอยู่ที่ 300มิลลิเมตรและจานเบรกหลังเนี่ยใช้ขนาด 260มิลลิเมตรความสูงจากเบาะถึงพื้นอยู่ที่ 860มิลลิเมตรเบาะสามารถปรับได้ 2 ระดับ คันเร่งของตัวรถเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับถังน้ำมันของตัวรถมีอยู่ที่ 18 ลิตร น้ำหนักไม่รวมของเหลวอยู่ที่ 187 กิโลกรัม แต่เมื่อเติมของเหลวรวมน้ำมันเต็มถังแล้วน้ำหนักจะอยู่ที่ 204 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามากๆเลยทีเดียว สีมีให้เลือก 3 สีด้วยกันนะครับ ก็คือสีที่เป็นสีไตรนะครับ สีแดงและสีทอง เรามาดู feeling ด้านการขับขี่กันดีกว่าครับ feeling ในการขับขี่นะครับ หากมองเข้าไปที่ตัวรถจะรู้สึกว่าตัวรถเนี่ยสูงพอสมควร แต่ถ้าเราลองนั่งแล้วจะเขย่งปลายเท้าอยู่นิดเดียวนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยสูงอยู่ 177 เซนติเมตรนั่นเอง ถ้านั่งเป็นท่านั่งตามสไตล์ adventure เลยครับ ก็คือหลังตรง handlebar ทำให้ควบคุมรถได้ง่ายนะครับ แฮนด์กว้างมาก ในส่วนของท่ายืนนะครับ ต้องบอกว่าท่ายืนเนี่ยเป็นท่า position ที่ดีมากๆเลยก็คือ เรายืนปุ๊บเนี่ยน้ำหนักจะ balance ตัวอยู่กลางรถพอดีเลยครับ ซึ่งทำให้เราควบคุมรถได้ง่ายเลย ในส่วนกำลังของเครื่องยนต์นะครับ ต้องบอกว่าเครื่องยนต์เนี่ยมีอัตราเร่งที่ดีมากๆเลย ด้วยความเป็นคันเร่งไฟฟ้า อาจจะมีการหน่วงตอนหัวคันเร่งนิดนึงนะครับ แต่พอเราบิดไปแล้วเนี่ย เครื่องยนต์มาเต็มนะครับผม กำลังเร่งเครื่องยนต์ต้องบอกว่า torque ดีมากๆเลย เกียร์2เร่งแบบคอแล้วก็กระแทกคันเร่งไปปุ๊บหน้าลอยเลยครับ ในส่วนของระบบเบรกต้องบอกว่าระบบเบรกเนี่ยดีมากๆ แบบดีเลยเจ๋งเลยนะครับ เพราะว่าแตะนิดเดียวเบรกอยู่เลยครับ แค่นิ้วเดียวนะครับ ไม่ต้องถึงกับต้องกำเต็มแค่คอเบรกรถก็หยุดแล้วบวกกับ engine brake ที่ดีด้วยนะครับ ในส่วนของช่วงล่างเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของตัวรถเลย เพราะว่าช่วงล่างเนี่ยซับดีมากๆ ขนาดเราลุยที่เป็นทางหินแบบหินลอยอ่ะยังรู้สึกว่าเราขี่เหมือนทางเรียบเลยนะครับ เรียกว่าช่วงล่างของคายาบ้าที่ปรับได้แบบ full adjust เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลย สรุปแล้วนะครับผมต้องบอกว่าหากใครกำลังมองหารถ Adventure ขนาดกลางที่ Perfect ทุกด้านนะครับผมอันนี้ส่วนตัวผมนะ Perfect ทุกด้าน เจ๋งแบบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับผมแนะนำ Aprilia Tuareg 660 ได้เลยนะครับ เพราะเครื่องยนต์มาให้ทุกอย่างเลยครบเครื่องเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นกำลังเครื่องยนต์เบรกที่ดีช่วงล่างที่แจ๋วปรับได้ทุกอย่าง หรือถ้าใครอยากได้เสียงดังนิดหน่อยก็สามารถเพิ่มท่อไอเสียได้นะครับจะทำให้ขี่สนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Aprilia Thailand มากๆนะครับผมที่ให้โอกาสพวกเราในการทดสอบในครั้งนี้
เอาละครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Tuareg ตัวนี้นะครับ เรียกว่าครบเครื่องเลยนะครับ ช่วงล่างดีมากๆเลย ซึ่งช่วงล่างเนี่ยต้องบอกว่าเป็นของ KYB เนี่ยดีมากๆนะครับปรับสามารถ full adjust เลยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปของเราด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปเลยครับไปนะครับบ๊ายบาย